เป็นเวลาเกือบปีแล้วค่ะที่ Apple Intelligence ด้วยการเปิดตัว AI ของตัวเองในงาน WWDC 2024 เขาชูจุดเด่นเรื่อง Privacy คือความเป็นส่วนตัวเป็นปี แต่ AI อย่าง Apple Intelligence เนี่ยก็ตามหลังอย่างมากโขอยู่ค่ะ วันนี้เราลองมาวิเคราะห์กันดูสักเล็กน้อย ถ้าบางคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ผ่านช่องทางของเราใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นถ้าชอบเนื้อหา ceemeagain อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ รื้อฟื้นนิดนึงว่า Apple เนี่ยมีการเปิดให้ใช้งาน Apple Intelligence อย่างเป็นทางการ 28 ตุลาคม 2024 ใน iOS 18.1 แล้วก็ macOS Sequoia 15.1 ค่ะทุกคน เขาชูเลยบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่ Apple AI นะ ออกแบบมาให้ทำงานอยู่บนระบบของ Apple เท่านั้นอย่าง seamless แนบเนียน เพื่อช่วยให้คุณทำงานต่างๆ บน iPhone iPad Mac ได้ง่ายขึ้น Apple บอกเราอะค่ะว่าผู้ช่วยเก่าแก่อย่าง Siri เองเนี่ยจะเป็น Siri ที่ฉลาดขึ้นและยกเครื่องใหม่ ด้วยพลัง AI ที่แบบจะเก่งกล้าสามารถอย่างยิ่งซีเองเคลิ้มมากๆ เหตุผลเป็นเพราะว่าซีรู้สึก Siri เป็นผู้มาก่อนการ Siri เนี่ยในยุคที่ผ่านมาทำตัวเป็นเหมือน AI ที่ฉลาดหลักแหลมอยู่แล้วค่ะ ค่ายคู่แข่งเองเนี่ยจะออกตัวอะไรออกมาก็อาจจะยังไม่สามารถโต้ตอบภาษาเสียงได้ เรียกว่าเป็นมิตรเท่ากับ Siri เป็นมิตรกับการสนทนาของเรา จนกระทั่งเราได้มารู้จักกับ Chat GPT Advanced Voice Mode ชื่อก็ไม่ได้เข้าเขาแบบ Siri แต่ <laughs> ความสามารถความรู้ช่างแสนกว้างขวาง พูดได้หลายภาษาหลายสำเนียงชีเข้าใจอย่างดี ที่สำคัญต้องบอกว่าแทบไม่มีองค์ความรู้อะไรที่ Chat GPT ไม่มีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกว่า Apple Intelligence เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นมิตรกับการสนทนามากยิ่งขึ้น โต้ตอบไปมาจดจำบริบทการสนทนาความรู้จะกว้างขึ้น เพราะว่าจะไปผนวกกับ Chat GPT ซึ่งตรงเนี้ยซีก็ไม่ขัดหรอก เพราะซีรู้สึกว่า Chat GPT เก่งมาก แล้วใครๆก็อยากจะไปผนวกกับ Chat GPT เพื่อสร้างความสมบูรณ์แบบในสิ่งที่ตัวเองคิด สิ่งที่หลายคนคาดหวังคืออยากเห็นว่า Apple เนี่ยเข้าใจสิ่งที่อยู่บนหน้าจอมากขึ้น สามารถดำเนินการต่างๆ ภายในแอป หรือข้ามแอปได้ แต่อย่างแบรนด์ Apple ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มั่นใจเขาจะไม่ปล่อยออกมาเลยค่ะ เราฝันว่าเราจะสามารถถาม Siri ว่าเที่ยวบินแม่เราจะมาถึงเมื่อไหร่อะเธอ Siri จะไปดึงข้อมูลเที่ยวบินจากอีเมลใช่ไหมคะ ตรวจสอบข้อมูล real time แล้วก็บอกเวลาถึงที่แน่นอน หรือขอให้ Siri ดำเนินการในแอปพลิเคชันต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดแอปนั้นโดดแอปนี้ เช่นเรียก Uber ไปสนามบินต่อเลย แต่กลายเป็นว่าปัจจุบันเราอัดคลิปเนี่ยก็คือสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม Siri ได้ความสามารถที่ Apple พูดถึงนี้ไม่ครบค่ะ ก็เลยถูกออกมาวิจารณ์ว่าพลัง Apple Intelligence เนี่ยมันดูแบบทำฉุดลงอะ่ะ มันฉุดให้ Siri ดูฉลาดน้อยลงกว่าเดิมด้วยในบางฟีเจอร์ หลายๆฟีเจอร์ซีก็เจอกับตัวเองซีก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตอบผิดแบบคนละเรื่องขนาดนี้นะคะ หลายคนบ่นในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit เลยด้วยซ้ำว่าขอ Siri ตัวเก่ากลับมาได้ปะเพราะว่าเจอปัญหาแบบความไม่เข้าใจการสั่งงานง่ายๆ หรือฟังก์ชันที่เคยใช้งานได้ เอาเจอปัญหาซะงั้น บางคนพบว่าการเรียก Hey Siri ไม่ทำงานครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ซึ่ง Apple น่าจะทราบ feedback เหล่านี้แล้วแหละ ก็เลยประกาศในเรื่องที่เราอ่ะไม่เคยเห็นในสิ่งที่ Apple ทำมาก่อนเลยค่ะ ก็คือประกาศเลื่อนฟีเจอร์สำคัญอย่าง Apple Intelligence ตั้งแต่ทำข่าวมา 10 ปีก็ไม่เคยเห็นสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า Apple เป็นบริษัทที่มี commitment สูงมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับ Siri เขาจะถัดออกไปนะคะ เป็นปี 2025 นะคะ หรืออาจจะไปถึงปี 2026 คำถามคือเกิดอะไรขึ้น ทำไมบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ถึงประสบปัญหานี้ได้ เราลองมาวิเคราะห์เรื่องนี้กัน ข้อที่ 1 ค่ะซีว่ากลยุทธ์แบบผู้ตามที่ไม่เหมาะกับ AI คือ Apple เนี่ยมักจะใช้กลยุทธ์รอให้เทคโนโลยีใหม่ๆโตเต็มที่ก่อน แล้วค่อยเข้ามาปรับปรุงให้สมบูรณ์แบบ แล้วรวมเข้ามากับผลิตภัณฑ์ของ Apple ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากกับฮาร์ดแวร์แบบ iPhone AirPods แต่ AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาเร็วมาก ต้องบอกว่าคนที่ทำงานกับ OpenAI ในสหรัฐอเมริกานี่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ วันๆป้อน Data ป้อน Data Data Analyst นี่คือแบบ โอ้โหตาโหลกันหรือยังไหวกันอยู่ไหม Google แล้วก็ Microsoft เนี่ยมีการปล่อยอัปเดตแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยออกมาออกมาอยู่ตลอดเวลา กลยุทธ์เดิมๆเนี่ยมันอาจจะไม่ work ไง เพราะมันไม่ได้ผลกับตลาด อย่างบริษัท Apple เองเนี่ย AI Apple นะต้องรอให้เทคโนโลยีนี้สมบูรณ์แบบแล้วค่อยมาทำให้ดีขึ้น มันก็ไม่ทันกินค่ะ มันทำแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยต้องกระโดดลงมาทำเอง ซึ่งเป็นรูปแบบที่ Apple ไม่ถนัด ตอนนี้ซีคิดว่าภายในเนี่ยน่าจะต้องแบบโอ้โหถกแขนเสื้อเนี่ยพัฒนากันเต็มที่เนี่ยทุกๆฟีเจอร์จริงๆนะคะ เราจะเห็นแบบว่าแหลมๆออกมาอย่างเช่น Apple Invite ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างแบบหลายๆแอปพลิเคชันเพื่อเรียกความสามารถนะ เอามา gen ภาพ gen อะไรไปก่อนทุกคน ซึ่งมันก็เป็นแอปที่ดี แต่ถามว่าเป็นแอปที่ใช้ทุกวันไหม ตอบได้เลยว่าไม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยลองมองไปที่สิ่งที่มันจำเป็นที่ต้องใช้แล้วใช้งานทุกวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ Apple กำลัง deliver อยู่นะ พยายามจะเสิร์ฟอยู่นะคะ เรื่องที่ 2 ทุกคน Apple ขีดเส้นใต้เรื่องความสำคัญเรื่องความเป็นส่วนตัว อันดับแรกเลย เขาบอกว่าเขามีการประมวลผลข้อมูล AI บนอุปกรณ์คือ on device เท่านั้น แล้วก็ใช้ private cloud compute ด้วย เผื่อว่าจะทำให้ข้อมูลใน cloud เนี่ยเป็นนิรนามจะได้ปลอดภัยเข้าไปอีกขั้น ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่ง แต่ณตอนนี้ค่ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคสำคัญสุดๆ ในการบีบคอนะคะ ให้พัฒนา AI ไม่เสร็จสักที Apple ก็จะช้ากว่าคนอื่นเพราะมีชุดข้อมูลสำหรับฝึกน้อยกว่าคู่แข่งอย่างสุดๆ ไปเลย และมีความซับซ้อนในการพัฒนามากกว่า เพราะเงื่อนไขเยอะกว่าค่ะ ซึ่งก็มันเป็นจุดขายเขา ดังนั้นซีเชื่อว่าเขาอาจจะยังไม่เปลี่ยนจุดขายนี้ มาช้าแต่มาชัวร์นึกภาพออกไหมทุกคนจะมีจุดขายของตัวเองในวงการนะ ซึ่งซีคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ละทิ้งสิ่งนี้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันกระทบต่อภาพความเชื่อและการใช้งานของเขาโดยองค์รวมทุกอย่างเลยทุกคน เรื่องที่ 3 ค่ะ ปัญหาทางเทคนิคและองค์กรภายใน คือมีรายงานว่าทีม AI ของ Apple เนี่ยประสบปัญหาความสับสนในการตัดสินใจด้านเทคนิค มีการเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาซ้ำๆ โมเดล AI ที่ Apple พัฒนาขึ้นเองเนี่ยอาจจะทำงานได้ยังไม่เต็มร้อยเท่ากับโมเดลบริษัทอื่นอย่าง OpenAI นอกจากนี้ยังมีการรายงานถึงปัญหาบริหารจัดการภายในทีม AI ซึ่งถูกขนานนามภายในว่า aimless หรือว่าไม่ค่อยมีทิศทาง มีวัฒนธรรมที่ดูแบบ soft ผ่อนคลายเกินไป ขาดความทะเยอทะยานหรือไม่กล้าเสี่ยง การรวมระบบ Siri รุ่นเก่าเข้ากับ Siri ใหม่ๆ อันนี้เป็นเรื่องซับซ้อนและก็เต็มไปด้วยข้อผิดพลาด ซึ่งหลายคนอาจจะพอได้เคยลองใช้ Siri จากยุคก่อนหน้านี้คือซีนี่เจ้าแม่ Siri มากทุกคนคือแบบ AR Siri AR Siri นึกว่าเป็นร่างสองของตัวเองไปแล้วอะซึ่งในวันนี้มันไม่เป็น Siri สิเพราะเราพอเราได้แบบประสบการณ์การใช้งานมาครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วมันรู้สึกว่าแบบอ้าวเอ๊ะทำไมอะอะไรเงี้ยทำไมตอบแบบนี้อะไรเงี้ยทั้งการพิมพ์แล้วก็การพูดเนี่ยมันก็ทำให้ความรู้สึกว่าด้อยศรัทธาของตัว Siri ไปบางส่วน ดังนั้นเนี่ยจะว่าไม่ผิดพลาดเลยก็ไม่เชิงนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็รอมองพัฒนาการแบบเต็มขั้นของมันอยู่นะคะ เรื่องที่ 4 คือการโชว์ในงาน WWDC ค่ะ หลายคนบอกว่ามันมีข้อเท็จจริงกี่เปอร์เซ็นต์กันนะ สิ่งที่น่าตกใจคือมีรายงานว่า demo ความสามารถของ Siri ที่โชว์อยู่ในงาน WWDC 2024 นั้นน่ะเป็นการ demo โชว์เฉยๆ ไม่ได้มาจากฟีเจอร์ที่ทำงานได้จริงหรือเปล่า ตั้งข้อสังเกตนี้นะคะ สมาชิก Siri หลายคนบอกว่าพวกเขาไม่เคยเห็นเวอร์ชันที่ใช้งานได้ของความสามารถเหล่านี้มาเลย นี่เป็นการเบี่ยงประเด็นครั้งใหญ่เลยนะ จากแนวทางปฏิบัติในอดีตที่ Apple จะโชว์สิ่งที่ทำงานได้จริง บนอุปกรณ์ทดสอบแล้วเท่านั้น แต่ซีไม่การันตีสิ่งนี้นะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเลเวลการพัฒนาในระดับไหนล่ะ ที่เรียกว่าจริงหรือไม่จริง เรื่องนี้ไม่สามารถฟันธงได้เลยพูดยากมาก เพราะว่าถ้าคุณไปอ่านรื้อตำราสตีฟ จ็อบส์มาเนี่ย คุณก็อาจจะเห็นว่าหลาย ๆ เรื่องที่สตีฟ จ็อบส์แบบฝึกออกมาพูดอะเขาเป็นนักการตลาด ดังนั้นแนวทางการตลาดเนี่ยมันมีการผสมผสานความเชื่ออยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งความจริงเนี่ยผู้รับสารอย่างเราถ้าไม่ใช่คนในจริงนี่มันจะรู้ได้ยังไงว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวอีกชุดหนึ่งนะที่เราไปอ่านๆแล้วก็บทวิเคราะห์ที่เราเอามาผสมรวมกัน ก็อย่าไปเพิ่งไปฟันธงขนาดนั้นว่ามันจริงหรือมันไม่จริงละกันเอาเป็นว่ารวมรวบตึงมาทุกคน ผลจากปัญหาเหล่านี้คือ Apple Intelligence ที่เปิดตัวออกมาในช่วงแรกเนี่ย มันก็มีฟีเจอร์หลายอย่างค่ะ ที่แบบมันยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าที่ควร ฟีเจอร์อย่าง Writing Tools หรือเครื่องมือช่วยเขียน หรือ Image Playground หรือ Genmoji ที่สร้างภาพจาก prompt การจัดการแจ้งเตือน การสรุปข้อความในแอป Mail Messages นะคะ หรือว่าฝั่งของ Note หรือไปถึง Visual Intelligence ที่ใช้กล้องตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดเนี่ยผู้ใช้มองว่าแล้วไง ค่ายอื่นก็ทำได้ ใช้ได้ดีกว่า สมบูรณ์กว่า ข้อมูลแน่นกว่า ภาษาฉันฉันก็มีอะไรอย่างเงี้ย การสรุปข้อความเองหรือ summary นะคะ ก็มีปัญหาเรื่องความแม่นยำ บางครั้งสรุปผิด โดยเฉพาะกับข้อความที่ไม่ได้เป็นทางการนะคะ หรือแม้แต่ notification สรุปข่าว ก็ผิดจน Apple ต้องปิดฟีเจอร์นี้สำหรับแอปข่าวไปชั่วคราว เครื่องมืออย่าง Clean Up หรือการลบวัตถุในภาพทำงานได้ค่ะ แต่บางภาพก็อาจจะมีแบบไม่ดีอยู่บ้าง จนคู่แข่งนะเอามาโจมตีเป็นมีมทั่วอินเทอร์เน็ตเลยก็มีนะคะ ผู้ใช้บางคนเนี่ยไปใช้เครื่องมือ Magic Eraser ใน Google Photo ทำแทน และยังให้ผลได้ รวมไปถึงเครื่องมือใน Chat GPT เนี่ยคุณหลายๆคนอาจจะพอรู้แล้วเนาะว่ามันสามารถแบบเอารูปเดิมมาเปลี่ยน background ได้แบบสะดวกมากแค่สั่งเข้าไปเหมือนเวลาสั่งงานพนักงานอย่างนี้เลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือความสามารถหลักค่ะทุกคนเอากลับมาเรื่องเดิมค่ะ เราเคยสัญญากันไว้ว่า Siri อ่ะจะต้องฉลาดจะต้องเข้าใจบริบทของหน้าจอ จะต้องทำเรื่องของคำสั่งข้ามแอป หรือการสนทนาที่ลื่นปรื๊ดเป็นธรรมชาติ มันก็ยังถูกเลื่อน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 ออกไปอย่างไม่มีกำหนดเลยค่ะ นี่ก็ใกล้ WWDC เข้ามาทุกทีแล้วนะ ต้องบอกว่าสิ่งนี้กระทบกับความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่มีต่อ Apple ด้วย แม้ว่าปัจจุบันยอดขายอุปกรณ์ Apple เนี่ย strong มาก ๆ ประเทศไหนไม่มีก็พยายามจะนำเข้ากันเข้ามา แต่ถ้ายังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะกระทบกับยอดขายในอนาคตมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ Apple พยายามจะแก้ยังไงบ้างก็มีการปรับโครงสร้างทีม AI กันครั้งใหญ่นะคะ รายงานข่าวในอุตสาหกรรมนะที่ซีไปอ่านจากสำนักข่าวต่างประเทศนะ อันนี้เราไม่ได้รับข่าวสารมาโดยตรง ก็บอกว่า Apple ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทีม AI ทีม Machine Learning โดยโยกย้ายบางส่วนแหละไปอยู่ภายใต้แผนกอื่น และก็ที่สำคัญก็คือมอบหมายให้ Mike Rockwell ซึ่งเป็นหัวหน้าทีม Vision Pro นะคะมารับผิดชอบดูแล Siri โดยตรงนะคะ โดยขึ้นตรงต่อ Craig นะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายซอฟต์แวร์ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านการบริหารจัดการให้เกิดผลลัพธ์ ซึ่งจริงๆ แล้วสำหรับซีซีคิดว่า Apple กำลังให้ความสำคัญกับ AI มาก ๆ ส่วนผลลัพธ์จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยผู้บริโภคที่ใช้งาน Apple ใช้งาน iPhone ใช้งาน iPad ทั่วโลก รอความสำเร็จอยู่ค่ะ เรื่องที่ 1 ที่เขาต้องจัดการ เปิดกว้างค่ะ ให้ใช้โมเดล AI ภายนอก Craig เนี่ยได้ออกคำสั่งเลยนะว่าให้ทีมวิศวกร Siri ทำทุกอย่างที่จำเป็น เพื่อสร้างฟีเจอร์ AI ที่ดีที่สุด ฟังดูแล้ว idealistic แม้จะต้องใช้โมเดล Open Source จากบริษัทอื่น ในผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ Apple เอง แทนที่จะใช้เฉพาะโมเดล Apple พัฒนาขึ้นภายใน ก่อนหน้านี้ Apple ทำไงคะ อนุญาตให้ใช้แค่โมเดลภายนอกเพื่อใช้เปรียบเทียบประสิทธิภาพหรือ benchmark กับโมเดลภายในเท่านั้น ตอนนี้มันไม่ได้แล้วเด้อ เพราะว่ามันไม่ได้แบบลงทุนเวลาหรือพัฒนากับเทคโนโลยีนี้มาอย่างต่อเนื่องเข้าเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซีว่ามันก็เลยอาจจะเป็นการเปิดใจเปิดโลกมากยิ่งขึ้นจากสิ่งที่เขาไม่เคยทำ 2ค่ะ ยอมรับค่ะความล่าช้ามี เพิ่มความโปร่งใสค่ะ Apple ออกมายืนยันค่ะว่าแบบยืนยันถึงความล่าช้า เริ่มเพิ่มคำชี้แจงค่ะเกี่ยวกับฟีเจอร์ Siri ที่ถูกเลื่อนบนหน้าเว็บไซต์สินค้าอย่าง iPhone 16 รวมถึงลบคลิปวิดีโอโปรโมท iPhone 16 ที่แสดงความสามารถของ Siri ออกไปด้วย ข้อที่ 3 คือการปรับปรุง OS ครั้งใหญ่ มีการรายงานว่า Apple กำลังวางแผนออกแบบ iOS 19 iPadOS 19 macOS 16 ใหม่ทั้งหมด ก็มันได้รอบ WWDC แล้วไงคะ ซึ่งอาจจะเป็นความพยายามในการรวม Apple Intelligence เข้ากับระบบปฏิบัติการในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น ซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันเป็น promise ที่เขาให้ไว้ตั้งแต่ 2024 ข้อที่ 4 การร่วมมือกับ OpenAI ค่ะ OpenAI ใครๆก็ร่วมมือด้วยแล้ว อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลก แหล่งข่าวบางแห่งที่ซีไปนั่งไล่อ่านดูนะคะ เขาระบุด้วยนะว่า Apple ได้มีการสำรวจหรือกำลังเตรียมการที่จะผนวก Chat GPT ผนวกเข้ากับ Siri ไปเลย แม้ว่าการร่วมมือนี้จะนำมาซึ่งความแบบเฮ้ยได้เหรอ กังวลนะ จะเป็นส่วนตัวต่อไหม หรือว่าจริยธรรมข้อมูลมันจะเป็นอย่างไร ส่วนทางด้าน Google เองก็เปิดดีลกับ Apple ค่ะ เพื่อนำ Gemini เข้าไปอยู่ในระบบ Apple เช่นกัน ถึงเธอไม่มองฉัน แต่ฉันยังมองเธออยู่ โอเคไหมคะเสนอตัวเข้าไปนะเพราะ Gemini เนี่ยเขาก็บอยั่นของเขาอยู่นะเขาก็ทำงานของเขาได้ดีอยู่นะคะอ่ะทิมคุกได้กล่าวถึงความกังวลใจของนักลงทุน โดยตรงระหว่างการแถลงผลประกอบการไตรมาส 2 ในปี 2025 เนี่ยแหละ ล่าสุดเนี่ยเขายอมรับเลยว่าการพัฒนาฟีเจอร์ขั้นสูงอย่าง Siri ภายใต้โครงการ Apple Intelligence เนี่ยใช้เวลานาน นานกว่าที่คาดเอาไว้เลยล่ะค่ะ ซึ่งเหตุผลสำคัญของความล่าช้านี้ ทิมคุกเขาบอกว่า เพราะว่า Apple ให้ความสำคัญกับมาตรฐานคุณภาพระดับสูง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 ทำให้การทำฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยไม่ถูกใจสักทีไม่ได้ตามมาตรฐานสักที Apple ก็เลยขอใช้เวลาในการพัฒนาแล้วก็ขัดเกลากันไปค่ะ แต่ยืนยันนะว่าบริษัทจะยังมีความคืบหน้าในการพัฒนาและมุ่งมั่นในการนำเสนอความสามารถที่ดี ยิ่งขึ้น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 ให้กับผู้ใช้งานค่ะ สถานการณ์ของ Apple Intelligence เนี่ยก็เลยบีบคอกันอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนหายใจรดต้นคอกันตลอดเวลาทุกวัน จะเบรกไปพักก็ไม่ได้แล้ว เพราะ Apple เนี่ยต้องตามให้ทันตามให้ทันตามให้ทัน คู่แข่งวิ่งไปนู่นละค่ะคำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่งที่ Apple ต้องตอบให้ได้ก็คือ มาช้าจะกอบกู้ศรัทธาของผู้ใช้ด้วยฟีเจอร์อะไร ตามทันคู่แข่ง ได้ทันเวลาหรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ไม่ได้มีคู่แข่งแค่นี้เนาะยังมีตลาดจีนยังมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องรีวิวรวบตึงกัน แต่ส่วนคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่อง AI หรืออยากช่วยนำเสนอประเด็นอะไรที่ลองเบิกเนตรกันเข้ามาได้ บางคนอาจจะแบบว่าเออฉันไปใช้เฉพาะทางมาฉันเจอเรื่องราวอะไรยังไงนะคะ ก็อยากให้ Ceemeagain เป็นเหมือน community ที่ทุกคนมาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะคะใต้วิดีโอซีรออ่านอยู่นะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ